จะต้องเหงากันอีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจอีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งที่พอใจ แต่เพลงรักไปอยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใคร ทำไมต้องเป็นเรา ขอบอกตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจ ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไหร่ โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป อยากจะรู้ว่าเธอเป็นเช่นไร จริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจ และได้รักใครกับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจนทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงว่าคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร โอ้ ขอเสียงหน่อยแล้ว ใครอยากมีความรักดังๆ ช่วยผมร้องได้ไหมครับผม ใครต้องการความรักช่วยกันร้องดังๆ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ จะลองฟังดูนะครับ ตัวเอง ต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขา ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไหร่ โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร จริงใช่ โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและก็รักใคร กับเขาสักครั้ง โอ้ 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 กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและก็รักใคร กับเขาสักครั้ง สวัสดีครับ แฟนคลับคิมเบอร์ลี่สวัสดีครับ แฟนคลับเจมส์ มาร์สวัสดีครับ พี่เอสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมเองก็มีความสุขมากเลยนะครับ ที่เราได้กลับมา เราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเป๊ปซี่นะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะจำได้นะครับ ว่าตอนเด็กๆ เด็กๆคนนี้นะครับ ประมาณ 30